ตอนที่ 3 เสียงสะท้อนแห่งเจตจำนง คำถามของโอ๊ตยังคงลอยค้างอยู่ในอากาศที่เย็นเยียบของห้องทำงาน แต่แทนที่จะตอบรับด้วยทฤษฎีหรือสมการใด ๆ อาจารย์ธนากลับทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้อย่างหมดแรง สีหน้าของเขาแปลเปลี่ยนจากความเอ็นดูในตัวศิษย์เป็นความตระหนกสุดขีด ราวกับได้เห็นเรื่องเล่าสยองขวัญในวัยเด็กปรากฏขึ้นตรงหน้า เป็นไปไม่ได้ อาจารย์พึมคำกับตัวเอง มือไม้เริ่มสั่น มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในยุคสมัยของเรา อาจารย์ อาจารย์พูดเรื่องอะไรครับ โอ๊ตถาม ความสับสนเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความกลัว เมื่อเห็นปฏิกิริยาของอาจารย์ที่ปรึกษาผู้สุขุมเสมอ อาจารย์ธนาเงยหน้าขึ้นมองโอ๊ต ดวงตาของเขาเบิกกว้าง และฉายแววหวาดหวั่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน โอ๊ต ที่เธอเล่ามาทั้งหมด อาจารย์เคยอ่านเจอเรื่องแบบนี้เมื่อหลายปีก่อน มันไม่ใช่ทฤษฎีฟิสิกส์สมัยใหม่ แต่มันอยู่ในตำราเก่าแก่เล่มหนึ่ง เขาเว้นจังหวะราวกับกำลังรวบรวมความกล้า มันถูกเรียกว่า เสียงสะท้อนแห่งเจตจำนง The Echo of Will มันเป็นปรากฏการณ์ระดับจักรวาลที่หายากยิ่งกว่า การที่ดาวเคราะห์สองดวงจะโคจรมาชนกัน ว่ากันว่าในรอบแสนล้านปีจะมีเพียงชั่วขณะเดียวที่ม่านแห่งกาลเวลาจะเปราะบางลง และหากในช่วงเวลานั้นมีจิตของมนุษย์คนใดคนหนึ่ง ปลดปล่อยความปรารถนาที่แรงกล้าพอ มันจะทำหน้าที่เหมือนสมอที่ตอกตรึงห้วงเวลานั้นไว้ ไม่มีเครื่องจักร ไม่มีเทคโนโลยี มีเพียงโชคร้ายระดับจักรวาลที่เลือกโอ๊ตเป็นศูนย์กลาง ความปรารถนาของเธอที่อยากให้วันที่สมบูรณ์แบบอยู่ตลอดไป มันได้สร้างเสียงสะท้อนขึ้นมาโอ๊ต อาจารย์ธนากล่าวเสียงเครือ เธอไม่ได้ย้อนเวลา แต่จิตสำนึกของเธอกำลังถูกดึงให้กลับไปฟังเสียงสะท้อนเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า โอ๊ตนิ่งอึ้ง โลกทั้งใบของเขาใหญ่ขึ้นและน่ากลัวขึ้นในพริบตา นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดทางวิทยาศาสตร์ แต่มันคือคำสาปของจักรวาล และที่เลวร้ายที่สุด อาจารย์ธนาพูดต่อเหมือนฝืนใจเอ่ยทุกถ้อยคำ ตำรานั้นเตือนไว้ ยิ่งติดอยู่ในเสียงสะท้อนนานเท่าไหร่ จิตวิญญาณของผู้ที่ถูกตรึงจะยิ่งผสานเข้ากับห้วงเวลานั้นมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเทปที่ถูกอัดทับซ้ำๆ จนเนื้อเทปเริ่มเสื่อมสภาพ จนในที่สุด จิตสำนึกของเธอจะถูกฉีกออกจากกันและสลายไป กลายเป็นเพียงผีที่แสดงละครซ้ำเดิมไปชั่วนิรันดร์ โดยไม่มีตัวตนของโอ๊ตหลงเหลืออยู่อีกต่อไป คำว่าตลอดไปไม่เคยฟังดูน่าสยดสยองเท่านี้มาก่อน ต้องมีทางแก้สิครับ โอ๊ตตะโกนออกมา เขาก้าวเข้าไปหาอาจารย์ คว้าแขนของเขาไว้แน่น ในตำรานั่นมันต้องบอกวิธีแก้ไว้สิ อาจารย์ธนาส่ายหน้าช้าช้าๆอาจารย์อ่านมันแค่ผ่านๆเมื่อนานมาแล้วจำรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้จำได้แค่ว่ามันมีวิธี แต่กุญแจสำคัญในการทำลายเสียงสะท้อน มันถูกจารึกไว้ในตำราฉบับดั้งเดิม แล้วมันอยู่ที่ไหนตำรานั่น ความหวังสุดท้ายของโอ๊ตถูกแขวนไว้บนเส้นด้าย อาจารย์ธนามองลึกเข้าไปในดวงตาที่สิ้นหวังของเขา ก่อนจะเอ่ยชื่อสถานที่ที่ทำให้ความหวังนั้นแทบจะขาดสะบั้นลง หอสมุดแห่งชาติ ในห้องเก็บรักษาเอกสารโบราณฉบับพิเศษ หัวใจของโอ๊ตหล่นวูบ สถานที่นั้นไม่ใช่ที่ที่นักศึกษาธรรมดาธรรมดาจะเดินเข้าไปได้ มันเป็นสมบัติของชาติ ถูกเก็บรักษาไว้ภายใต้ระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนาที่สุด อาจารย์ธนาอธิบาย ไม่มีทางที่คนนอกจะเข้าไปได้ ไม่มีทางที่เราจะขออนุญาตได้ทัน ก่อนที่จิตของเธอจะเริ่มสลายไป ความจริงอันโหดร้ายกระแทกเข้าใส่โอ๊ตเต็มที่ อาจารย์ธนาไม่มีพลังวิเศษ เขาเป็นเพียงบรรณารักษ์ผู้รู้ที่ของหนังสือต้องห้าม แต่คนที่ต้องบุกเข้าไปขโมยมันออกมา คือตัวเขาเอง ภารกิจได้เปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การทดลอง แต่เป็นการบุกปล้นที่เป็นไปไม่ได้ เพื่อขโมยความหวังเดียวที่เขามีกลับคืนมา โอ๊ตปล่อยมือจากแขนของอาจารย์ แววตาของเขาเปลี่ยนไป ความสิ้นหวังถูกแทนที่ด้วยความเด็ดเดี่ยวอันเย็นเยียบ วันที่สมบูรณ์แบบที่วนซ้ำไปมา รู้ทุกตารางนิ้วในเส้นทาง ทุกจังหวะของสัญญาณไฟ ทุกพฤติกรรมของผู้คน มันไม่ใช่คำสาปอีกต่อไป มันคือแผนที่ คือพิมพ์เขียว คือสนามซ้อมที่ดีที่สุดในโลกสำหรับภารกิจของเขา ผมมีเวลาไม่สิ้นสุดที่จะวางแผน โอ๊ตพูดกับตัวเอง
ผมมีเวลาไม่สิ้นสุดที่จะวางแผน โอ๊ตพูดกับตัวเองเสียงเรียบ แต่ดังก้องอยู่ในใจ เขามองออกไปนอกหน้าต่าง ดวงอาทิตย์กำลังคล้อยต่ำลง เป็นสัญญาณว่าลูปนี้ใกล้จะจบลงแล้ว แต่โอ๊ตไม่กลัวอีกต่อไป ลูปที่ผ่านมาคือการเล่น แต่ลูปต่อไปคือการล่า